พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ขวัญใจนานเด้อแฟนหักโตให้มันให้แก่นกราบจากแฟนๆขอความเห็นใจ
พ
โอ โอละนอ โอ โอฮะโอฮะโอ โอฮะโอ ฮะโอ ฮะโอ ละนอ ไอ้บอกหากันแล้วรักความเป็นอีสานได้บ่ กินปลาแดกไอ้คงบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นลงทุนบ่หลายหัวใจอีสาน หากอายบอกมาหากันต้องสอบให้ผ่านวิชา หากิน
ขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณทุกกำลังใจ เราไม่ขอลืมพระคุณ
ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปล ว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแข็งเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจน มาก้าวพ้นทางเดินกันดาบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้านเดียวกัน
ท่านได้ขึ้นขี่สร้างกั้งหงเป็นพญา อย่าสิลืมชาวนาผู้ขี่คุ้ยทอดกา ท่านได้เป็นหัวหน้าในคนยามาดใหญ่ ท่านได้กินแกงไก่โจกอย่าสิลืมก้อยจีกระปอม ศิลปินเลือดอีสาน หัวใจอีสาน ลูกหลานจังหวัดศรีสะเกษหักแพงแบ่งปันกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวดสวดครับพี่น้องครับ
มาจากว่าเปิดตัวลูกสาวพอดี
เวลาเวลาเวลา
และเราจะเริ่มหยุดเวลานะครับจักหน่อยเอ้า
แมนครับ
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แมนครับก้อนสีเข้าดาวนับถอยหลังเดี๋ยวเรามา
บน แมน มามอบโชคชุดแรกก่อน
แมนครับ
ในระยะเวลาที่พอถึง10ที่เอารางวัลแรกก่อนเป็นรางวัลออนไลน์ที่พี่น้องร่วมในการสนับสนุนถือว่าเป็นบัตรแข็งล่วงหน้าก่อน
แมนครับ เมื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ท่านกำนันเอก
ครับ กำนันเอก
อันกำนันเอกนี่อันขอโทษกำนันบ้านเฮาอีหลีเด้อขอโทษกำนันตำบลจานเด้อ
อันนี้คือกำนันเอกเอนเตอร์เทนเมนต์
กำนันในออนไลน์
กำนันผู้จัด
แมน
จะมอบรางวัลผู้โชคดีก่อนนะครับเฮ้าสี่กติกาคือเราจะอ่านแล้วให้พี่น้องติดต่อมารับนะครับ เอาเลย3รางวัลเอาพอแม่ลูกจับมาสักวันรางวัลละ 5,000 บาทนะครับ3รางวัลอ่ะ
ป๊าดพ่อโจเป็นคนจับอันนี้เป็นคนถือ
พ่อโจเป็นคนถือเอา
เจ้าหน้าที่กำลังคุยภาชนะ
ใส่โลดใส่พอใส่โลดเอาจกลึกๆลูกจกลึกๆนี่ เอาแม่หน่อยวันที่นี่ เอาให้พ่อเอกเป็นคนประกาศ
เบิ้งหางบัตรเจ้าของให้ดีครับ
หางบัตรเจ้าของไอเดียเด้อ สำหรับท่านแรกที่ได้รับรางวัล 5,000 บาทจากพ่อเอกนะครับหมายเลข
หมายเลขข้างหลังเลข6ครับ ข้างหน้าเลข3 3 4 2 6ผู้ใดมีหมายเลขนี้ก็ติดต่อรับรางวัลได้เลยครับ 5,000 บาท ถ้าอยู่ในงานก็มารับเลยตอนนี้แต่ว่าถ้าวันนี้อยู่ในงานก็ ติดต่อทางเพจครับทางมาทางเพจครับเพจพ่อแม่องค์หญิงแฟนเพจครับ
เสียงก็ไปก่อนหนู
3426นะครับ 342
เสียงพระเอกไปก่อนหนูล่ะหนูว่าหนูเหมือนเดียวนี้
3426นะครับท่านแรกท่านต่อไปเอาอุ๋งอิงมาลูกหมายเลข
2856ค่ะ
2856ครับ2856ท่านที่2รางวัล 5,000 บาทของแม่น้อยเอาประกาศว่า รางวัล 5,000 บาทท่านที่3บัตรแข็งก่อนงานครับหมายเลข
2974จ้ะ
2974 2974ติดต่อมาเนาะนะครับที่ช่วยสนับสนุนต่อเลยนี่เก็บไป3ใบแล้วกติกาที่คุยกันไว้ก็คืออันนี้เป็นบัตรออนคือบัตรหน้างานที่พี่น้องเขามาให้การสนับสนุนวันนี้งัวแม่ไข่2โตนะครับงัวแม่ไข่2โตเรา กติกาก็คือเฮาสิเอาเฉพาะคนที่อยู่นี่ จะเอาเฉพาะคนที่อยู่ที่นี่อ่ะ แม่กับลูกกับพ่อไผสิเป็นผู้โชคดี2ตัวอ่ะ2ตัว อ่ะแม่หน่อยมา
ถ้าเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาดีบัดนี้งัวเอากลับเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
สอนไทยมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่ะมาแล้วมอบโชคมาแล้วได้แล้วอยู่ในมือผมครับ ผู้ใดสิได้น้องว่าเนาะ หมายเลขแรก เอาเปิดให้มันไฟสว่างจะได้เห็นกันว่าผู้โชคดีอยู่ในนี่ครับใครเป็นคนได้รับรางวัลคนที่ได้งัวแม่ไข่ตัวแรกครับหมายเลขขึ้นต้นด้วยเลข1ครับ ต่อมาหมายเลข5ครับ
แลนออกมาเลยครับแลนออกมาเลยครับ
ลงท้ายด้วยเลข3 1503ครับ1503พอโจเบิ่งไปไล่ผมหน่อยไปเด้อพี่ผม1ขอมือหน่อยครับ1503ครับ
ได้ละ ถ้าไม่เจอสละสิทธิ์นะครับ
มาแล้วค่ะ
1มายังลูกขอดูหน่อยขอดูก่อนขอดูก่อน1503พ่อการชัยดูให้หน่อยเอาตรวจให้ท่านสอนดู
โอ้ยพยาการใช่มัน
1503ถูกต้องเอาถือไว้ลูกถือไว้ถือไว้ถือไว้เอาในคนโชคดี
สายตาเราแห่งบ่ดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่อ่ะ
บอกคนเพิ่นก็แม่นบอกถือซะล่ะ
อยากเห็น
หมายเลขต่อไปพอโจเบิ่งเวลาให้ผมนะไปเด้อ ดูเวลาข้างบนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมนับถอยหลังนะครับ
อ่ะขึ้นต้นด้วยเลข2ครับ
กลุ่มนี้คือกรีดการดแท้
ลงท้ายด้วยเลข5ครับ และเป็นเลขมาน้ำกันอีกต่างหากครับ2 4 3 5ครับ2 4 3 5ครับ2 4 3 5 1มาแล้วทั้งนี้2 4 3 5เอาให้บ่าวเอกดูให้ก็ได้เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลา เอาให้บ่าวเอกเบิ้งให้ทั้งนั้น
ขอบคุณท่านสทจันทร์ด้วยนะฮะจากสมุทรสาครเดินทางมาให้กำลังใจนะครับ
2 4 3 5ถูกต้องเอาถือบัตรไปเดี๋ยวไปหาพ่อเอกหลังเวที เอามืออื่นไป